คันนี้ตรวจ inspection ของ 3 เจ้าใหญ่นะครับ แล้วก็ผ่านนะได้ A ทุกส่วนเลย ค่ากันเนี่ยเกือบ 30,000 บาทนะครับ แต่ว่าอันนี้เราติดให้ฟรีๆ แถมไปให้แบบฟรีๆเลย ค่อนข้างตามหากันเยอะสำหรับคันนี้นะครับ แล้วก็มีราคาพิเศษขนาดนี้ก็น่าสนใจมากเลย ด้านหน้าว่าประทับใจแล้วนะเบาะนิ่มนั่งสบายแล้วนะครับ แต่ด้านหลังนี่คือยิ่งกว่านะครับ ลูกค้าเบาะนั่งสบายมากๆสำหรับตอนด้านหลังของ Nissan Teana นะครับ นี่นะครับรถโดนใจของเรานะครับ ก็ลงเว็บเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็นี่แน่นอนได้ 5 ดาวนะครับ คุณภาพดีเยี่ยมนะครับ สวัสดีครับ วันนี้อยู่ผมโอม RegentHome Car เช่นเดิมนะครับ วันนี้พามาชมรถสวยๆ โปรโมชั่นเด็ดๆนะครับสำหรับรถเก๋งนะครับซีดานขนาดใหญ่ รถหรูผู้บริหารที่ไม่ใช่ผู้บริหารก็ออกได้นะครับ เพราะว่าคันนี้ราคาเอื้อมถึงแน่นอนครับสำหรับคันนี้นะครับ Nissan Teana 2.0 XL นะครับปี 2018 ในโมเดลของ L33 นะครับ ตัวนี้บอกได้เลยว่านะครับราคาเต็มของเขา 615,000 บาท แต่เรานะครับมีราคาพิเศษให้เหลือเพียง 599,000 บาทเท่านั้นนะครับ ยังไม่พอคันนี้นะครับมีประกันเกียร์เครื่องยนต์ให้เต็มๆ 1 ปีนะครับแถมให้เลยแล้วก็ประกันภัยรถยนต์นะครับ 1 ปีเช่นเดียวกันนะครับคันนี้บอกได้เลยว่าเรามีนะครับในส่วนของรถโดนใจแล้วเรียบร้อยนะครับ เพราะฉะนั้นดอกเบี้ยเริ่มต้น 2.59 นะครับ 5 ปี หรือว่าจะเป็น 7 ปี 2.99%ก็ได้เช่นเดียวกันนะครับ เพราะฉะนั้นคันนี้ผ่อนถูกผ่อนเบาผ่อนสบายแน่นอนนะครับสำหรับรถของเรานะครับ Nissan Teana คันนี้นะครับต้องบอกว่าเป็นรถสวยสภาพดีคัดประวัติ แล้วก็คัดสภาพมาแล้วเรียบร้อยนะครับรถของเรานะครับผ่านทั้งการตรวจเช็คนะครับทั้งศูนย์บริการนะของเราเองแล้วก็ของ Inspection ด้วยนะครับลูกค้า เพราะฉะนั้นคันนี้นะครับเขาเรียกว่าการันตีเนี่ยเยอะแยะมากมายนะเดี๋ยวผมดูโชว์ให้ดูแล้วกันนะครับว่าการการันตีของเขามีอะไรบ้างนี่นะลูกค้าแน่นอนอย่างที่เห็นด้านบนนะครับ Inspection ของ One2Car มีแล้วเรียบร้อย ต่อไปนะครับขายดี Certificate นะนี่ของขายดีก็ตรวจมาแล้วเรียบร้อยนะ2แล้วนะ2แล้วนะรถโดนใจนะครับลูกค้าก็อันที่ 3 แล้วนะครับเท่ากับคันนี้ตรวจ inspection ของ 3 เจ้าใหญ่นะครับแล้วก็ผ่านนะได้ A ทุกส่วนเลย เพราะฉะนั้นคันนี้ลูกค้ามั่นใจได้เลยนะครับว่าลูกค้าได้รถสวยสภาพดีคัดประวัติคัดสภาพเลย เดี๋ยวส่วน inspection เนี่ยผมเปิดด้วยสแกนให้ดูด้วยนะครับลูกค้า แต่ก่อนจะไปดูกันนะ เรามาดูโฉมของคันนี้ก่อนละกันนะครับสำหรับเจ้าตัวนี้นะครับได้มาเป็นสีขาวนะครับ L33 นั่นเองตัวนี้นะครับ ดีไซน์สวยงามมากสีขาวนะครับ ลูกค้าสีขาวมุกด้วยนะค่อนข้างตามหากันเยอะสำหรับคันนี้นะครับ แล้วก็มีราคาพิเศษขนาดนี้ก็น่าสนใจมากเลยมาด้านหน้าของเขาสวยงามมากๆนะครับ ไฟหน้าแบบโปรเจคเตอร์มี daylight ด้วยนะกันชนด้านหน้านี่คือโครเมียมสวยๆนะครับ แล้วก็มีไฟตัดหมอกติดมาให้แล้วทั้งสองด้าน ถ้าลูกค้าสังเกตดีๆ จะเห็นว่าด้านหน้าเนี่ยเขามีตัวนี้แล้ว ชุดแต่งให้แล้วนะครับ รอบคันนะครับ สเกิร์ตหน้า สเกิร์ตข้าง สเกิร์ตหลัง สปอยเลอร์นะครับ รวมมูลค่ากันเนี่ยเกือบ 30,000 บาทนะครับ แต่ว่าอันนี้เราติดให้ฟรีๆ แถมไปให้แบบฟรีๆเลย เพราะฉะนั้นใครได้คันนี้ลดราคาให้แล้ว มีโปรโมชั่นนะครับ ดอกเบี้ยก็ถูก คันนี้คุ้มจริงๆ ลูกค้า ถ้าใครเอาไปใช้งานนี่คือคุ้มมากนะครับ มาดูตัวแม็กของเขาบ้างนะครับ แม็กของเขานะครับ เป็นแม็กสี silver นะครับ แม็กขอบ 17 นิ้วนะครับ ตัวยางก็เป็นตัวยางปีใหม่ๆเลยลูกค้า ใช้งานได้อีกหลายปีเลยนะครับ นี่สวยงามมากด้านข้างรถนะครับ สีขาวสีเสมอกันเลยนะอ่ะมาดูที่กระจกของเขานะครับ กระจกของเขาเป็นกระจกปรับไฟฟ้าพร้อมไฟเลี้ยวนะครับ แต่ลูกค้าออปชันที่เพิ่มเติมมานะครับ ก็คือกล้อง 360 องศานั่นเองนะครับ กล้อง 360 องศาด้านล่างตรงนี้นะครับ ก็จะมีกล้องมีหน้าจอแสดงผลที่ด้านในด้วย เพราะฉะนั้น นี่ล้ำจริงๆนะ มาต่อไปคันนี้นะครับ ติดฟิล์มให้แล้วเรียบร้อยนะครับ ลูกค้าไม่ต้องทำอะไรเพิ่ม กันสาดมีติดมาให้ด้วยนะลูกค้า คันนี้ลูกค้าซื้อไปใช้งานได้เลยนะครับ ไม่ต้องทำอะไรเพิ่มแล้ว มือจับด้านข้างเป็นสีโครเมียมนะครับ มือจับด้านข้างเป็นสีโครเมียมนะครับ แล้วก็มีปุ่มนะครับ เปิดปิดประตูอัจฉริยะหรือว่า Smart Entry ด้วยนะครับ นี่ด้านข้างสวยงามมีสเกิร์ตให้แล้วเรียบร้อยนะลูกค้า สเกิร์ตแบบด้านข้างสวยๆเลยนะครับ แม็กสวยงามนะครับ เดี๋ยวปัดเพิ่มเติมนี่ก็สวยกริบ มาด้านหลังของเรานะครับ สำหรับ NISSAN TEANA คันนี้นะลูกค้าสวยงามมาก 2.0 XL นะ เกียร์ Electronic CVT นะครับ ดวงไฟของเขาจุดโดดเด่นของเขาเลยนะครับ คือดวงไฟนะครับ ตัวดวงไฟเนี่ยสวยงามนะครับ แต่งมาอย่างสวยเลยนะลูกค้าด้านล่างก็จะมีการสเกิร์ตให้เราเรียบร้อยนะครับ เป็นสเกิร์ตด้านหลัง สวยเลยนะลูกค้า อ่ะเดี๋ยวเราเปิดด้านหลังให้ดูนิดนึงนะครับนี่ นะด้านหลังก็จะมีตัวแผ่นไอ้นี่มาให้นะครับ กันน้ำเป็นแผ่นยางกันน้ำให้นะครับ นี่ส่วนด้านล่างของเราก็มี ยางอะไหล่อุปกรณ์ถอดล้อแม่แรงครบถ้วนนะครับ ลูกค้า นะรถของเรานะลูกค้าบอกแล้ว ผ่านการตรวจสภาพมาจากหลายหลายที่นะครับ ทุกที่ให้ผ่านหมด A หมดเลยเพราะฉะนั้นคันนี้ไม่มีชนหนักจมน้ำตัดต่อพลิกคว่ำหรือว่ากรอไมล์นะครับคันนี้รถแท้รถดีนะครับ แนะนำคันนี้จริงๆนะ ย้ำอีกทีสำหรับเจ้า NISSAN TEANA คันนี้นะครับ จากราคาเต็ม 615,000 บาท เหลือเพียง 599,000 บาทเท่านั้นนะครับ ประกันเกียร์เครื่องยนต์ให้ 1 ปีเต็มๆนะครับ แล้วก็ประกันภัยรถยนต์ฟรีนะสำหรับตัวนี้รถสวยสภาพดีคัดประวัติคัดสภาพมาแล้วนะครับ โอเค ด้านนอกคือสวยครบมากๆลูกค้า เดี๋ยวเราไปชมด้านในกันบ้างนะครับ ว่าสวยงามขนาดไหนครับเอาละครับ เข้ามาอยู่ภายในของ NISSAN TEANA คันนี้แล้วนะครับ ก็ต้องบอกก่อนเลยนะลูกค้าว่าความรู้สึกในการนั่งนี่ก็คือสบายมากๆนะครับ เพราะว่าด้วยตัวเบาะของเขานะครับ เป็นเบาะหนังสีดำนะ แล้วก็เป็นเบาะที่ปรับไฟฟ้าได้ลูกค้า นี่ปรับไฟฟ้าได้ถึง 8 ทิศทางเลยนะครับ พร้อมยังมีตัวนวดหลังไฟฟ้าด้วยนะครับ ค่อนข้างสบาย แล้วก็สามารถปรับไฟฟ้าได้ทั้ง 2 ข้างเลยนะ ไม่ว่าจะเป็นฝั่งคนขับ หรือว่าฝั่งผู้โดยสารด้านหน้านั่นเองนะครับ ก็สะดวกสบายแล้วก็เบาะเนี่ยนิ่มมากๆนั่งสบายนะครับ feel การนั่งก็คือสามารถขับระยะทางไกลได้เลยนะ เพราะว่าเบาะนิ่มนั่งสบายจริงๆนะครับ มาตัวเบาะผ่านไปแล้วนะครับ มาถึงตัวระบบของเขานะ อย่างเช่นนี่เลยนะครับ ระบบ Push Start นะครับกุญแจของเขาจะเป็นแบบนี้นะครับ จะไม่ใช่กุญแจไขแล้วนะ ก็จะสามารถเหยียบเบรกกด Push Start ได้เลยนะครับ อันนี้ผมแอบสตาร์ทเครื่องไปแล้วนะครับ ก็เปิดแอร์นิดนึงร้อนอ่ะ ต่อไปนะครับพวงมาลัยของเขาเป็นพวงมาลัยหุ้มหนังอย่างสวยงามนะครับ ลูกค้าสภาพดีได้มากๆ ลูกค้าสามารถชมได้เลยนะ สวยมากๆพวงมาลัยนะครับ power multi function แบบนี้นะครับ มีเพิ่มเสียงลดเสียงวิทยุรับสายโทรเข้าโทรออกได้นะครับ มีบลูทูธนะแล้วก็มี Cruise Control ด้วยนะครับ ขับระยะไกลใช้ Cruise Control ได้ไม่เมื่อยเท้านะครับ สวยงามนะ สภาพดีมากๆนะ มาต่อไปเลยนะครับ ลูกค้าสำหรับ ผมลืมไปเลยสำหรับตัวเบาะนะลูกค้าตัวเบาะของเขาเนี่ยจะมีระบบ Memory เบาะนะครับ ก็คือสามารถจดจำเบาะที่นั่งได้ถึง 2 ระดับนั่นเองนะครับ ลูกค้าสามารถเลือกได้เลย นี่มีตัวระดับที่ 1 กับระดับที่ 2 นะครับ สมมติว่า มีใครมานั่งของเรานะ ให้แฟนหรือว่าให้ใครมานั่งนะครับอาจจะแบบมุมไม่เหมือนเรานะ อาจจะเนี่ยอาจจะเอนจนเกินไปนะครับ หรือว่ากดตัวต่ำจนเกินไปแบบนี้ พอเรากลับมาที่รถแล้วใช่ไหมเราก็กด ปุ๊บ มันจะกลับมานะครับ ในระดับที่เราเลือกไว้ที่เราเซตค่าไว้เพราะฉะนั้นสะดวกสบายมากๆ แล้วก็ปรับระดับได้ถึง 2 ระดับเลยนะครับ ค่อนข้างดีมากๆนะลูกค้ามาต่อไปนะครับ ดีไซน์ของเขาสักนิดนึงลูกค้า ด้านตัวเกียร์นะครับ ลูกค้าสังเกตได้เลยว่าเป็นลาย Kevlar นะครับ ในรถหรูในรถ segment นี้ส่วนใหญ่เขาจะทำเป็นลายไม้กันนะ แต่ว่าสำหรับตัว NISSAN TEANA นะครับเขาทำเป็นลาย Kevlar นะครับ สวยไปอีกแบบหนึ่งนะครับ ไม่ซ้ำซากจำเจเหมือนรุ่นอื่นๆที่เขานิยมใช้ลายไม้กันเนาะแต่อันนี้เป็นลาย Kevlar สวยงามนะครับ เกียร์ของเขาเป็นเกียร์ Xtronic CVT อย่างที่บอกไปนะครับ เป็นเกียร์ที่ค่อนข้างจะ smooth ลื่นไหลนะครับ แล้วก็การเข้าเกียร์ต่อเกียร์เปลี่ยนเกียร์ไม่เครื่องไม่กระชากไม่กระตุกเลยนะครับ ลูกค้า นี่ลูกค้าดูเลย การเปลี่ยนเกียร์ต่อเกียร์นี่คือลื่นปื๊ดลื่นปื๊ดนะครับ เพราะฉะนั้นขับขี่มันแน่นอนนะ มาคอนโซลด้านหน้าของเขานะครับ เป็นสีดำสวยงามลูกค้าดูได้เลยสภาพดีมากๆนะครับ เพราะคันนี้อย่างที่บอกไปว่าเราอะคัดมาแล้วนะครับ คัดสภาพมาให้ลูกค้าแล้วเพราะฉะนั้นลูกค้าได้รถสวยๆแน่นอน มาต่อไป กล้องส่องถอยนะครับ แต่ไม่พอเท่านั้นนะครับ มีกล้อง 360 องศาที่ผมแจ้งไปเมื่อสักครู่นะ ว่ามีด้วยนะครับ ก็จะมีทั้งกล้องส่องถอยและกล้อง 360 องศา เพราะฉะนั้นลูกค้าจะเห็นได้รอบทิศทางนะสำหรับคันนี้ สบายมากสะดวกสบายในการใช้งานมากๆนะครับ เดี๋ยวเรามาลองเล่นหน้าจอของเขาสักนิดนึงแล้วกันนะครับ อ่ะเปิด เพิ่มเข้ามาเลยนะครับ ก็คือวิทยุนะครับ ลูกค้าสามารถเล่นวิทยุ FM AM นะครับ ปรับเสียงได้จากพวงมาลัย multifunction แบบนี้ได้เลยนะครับ เพิ่มเสียงลดเสียงวิทยุเปลี่ยนคลื่นเปลี่ยนอะไรได้หมดเลยนะครับ แล้วก็ยังสามารถนะลูกค้าใส่แผ่น CD USB นะครับ ใส่แผ่นดิสเปลี่ยนเมนูอะไรต่างๆ ได้เลย มี iPod ด้วยนะลูกค้า เพราะฉะนั้นเชื่อมต่อได้หลากหลายนะครับ มี AUX ให้เสียบสายด้วยนะสำหรับใครที่ชอบแบบว่าหูฟังเสียงดีๆนะครับ ฟังเสียงเพลินๆก็ใส่ได้นะครับลูกค้า ต่อไปนะครับคือระบบแอร์ของเขานะ แอร์ของเขานะครับเป็นระบบแอร์ปรับนะครับ แยกซ้ายขวาลูกค้านะแอร์แต่ละข้างสามารถปรับอุณหภูมิได้แตกต่างกันนะครับ จะได้ไม่ตีกันนะครับ บางคนร้อนบางคนเย็นอย่างเงี้ยครับ สามารถแยกได้นะครับลูกค้า ปรับความเร็วนะครับ ปรับโหมดการ ทิศทางการเป่าได้ด้วยนะครับ นี่ครบเลยแล้วก็มีเรียคูคือแอร์ด้านหลังให้ด้วยนะครับ ลูกค้านะใช้งานได้แบบง่ายเลยคันนี้ นี่ด้านบนก็คือสวยงามนะครับ สภาพดีนี่มีไฟให้ด้วยนะครับ เปิดมามีไฟให้ด้วยนะทั้งสองฝั่งเลย ระบบไฟต่างๆ ใช้งานได้อย่างดีนะครับ ลูกค้านี่ แล้วก็มีที่เก็บแว่นด้วยนะครับ รถสวยจริงๆ สภาพดีนะครับ ใช้งานได้ตามปกติเลยนะครับ เพราะว่าเราเนี่ยตรวจเช็คมาค่อนข้างหลายชั้นหลายขั้นตอนนะครับ ต่อไปยังไม่หมดเพียงเท่านั้นนะครับสำหรับออปชันของเขานะครับออปชันของเขาจะมีตรงนี้ด้วย ก็คือม่านหลังไฟฟ้านะครับ ลูกค้า นี่ม่านหลังไฟฟ้าแล้วก็มีด้วยนะ สะดวกสบายกันแดดได้นะครับ ทั้งนี้ลูกค้าระบบความปลอดภัยของเขาก็ไม่แพ้เลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นกันไถลถุงลมนิรภัยนะครับถึง 6 ใบกันเลยทีเดียวนะครับสำหรับความปลอดภัยก็ค่อนข้างโอเค มีทั้งกันไถลแล้วก็ถุงลมนิรภัย 6 ใบนะแล้วก็ถ้าใครคิดว่าจะเปลืองน้ำมันไหมนะครับสำหรับ Nissan Teana บอกเลยว่ามีระบบความช่วยเหลือนะครับ ก็คือ Eco Mode มาให้แล้วนะครับ ระบบประหยัดพลังงานนะครับ ลูกค้าจะเป็นปุ่มด้านนี้เลยนะครับ ลูกค้านี่ ปุ่มด้านนี้เลยก็ สามารถช่วยประหยัดพลังงานในระหว่างที่เราเนี่ยขับรถติดนะลูกค้าก็ช่วยได้เยอะนะครับ save พลังงานได้เยอะนะครับ มาด้านหน้าสวยครบมากๆออปชันนี่คือจัดเต็มมากๆครับเดี๋ยวเราไปดูด้านหลังกันเลยครับว่านั่งสบายเหมือนกันหรือเปล่าครับด้านหลังของ Nissan Teana คันนี้แล้วนะครับ บอกได้เลยว่า ด้านหน้าว่าประทับใจแล้วนะเบาะนิ่มนั่งสบายแล้วนะครับ แต่ด้านหลังนี่คือยิ่งกว่านะครับ ลูกค้าเบาะนั่งสบายมากๆสำหรับตอนด้านหลังของ Nissan Teana นะครับมีแอร์หลังด้วยนะครับ เย็นสบายทั่วทั้งคันเลยนะครับ ลูกค้านะตัวเบาะเนี่ยเขาดีไซน์มาได้ค่อนข้างปรับเข้ากับรูปทรงของสรีระนะครับ ลูกค้าก็เนี่ยจะเข้าสรีระได้ดีมากๆนะครับ มีที่พักแขน แล้วก็มีตัวใส่วางแก้วน้ำด้วย2ใบนะครับ นี่แล้วก็ตัวเบาะสวยสภาพดีนะลูกค้านี่ เบาะแบบสภาพดีมากๆนะครับ ค่อนข้างโอเคเลย แล้วก็ด้านหลังลูกค้านี่จะมีตัว ไฟอ่านหนังสือมาให้ด้วยนะครับ คือดีมากเลยนะลูกค้า feel การนั่งก็คือดีจริงๆสำหรับรถไซส์ประมาณนี้นะครับ นั่งสบายจริงๆนะครับ ย้ำอีกทีลูกค้าคันนี้นะครับ ราคา 599,000 บาท จากราคาเต็ม 615,000 บาทนะครับ เมื่อต้นคลิปเราคุยกันไว้เรื่อง inspection ใช่ไหมเดี๋ยวเปิดให้ดูนะว่าคันนี้มี inspection ของอะไรบ้างครับ อ่ะมาครับมาดูตัวด้านหน้านะครับ ตรงตัวเครื่องยนต์ของเขากันบ้างครับ ตัวนี้เป็นตัว4สูบ16 วาล์วนะครับ นี่สวยงามมากลูกค้า เราคาสปาดูแลให้แล้วนะครับ ลูกค้าทั้งเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องนะครับ เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเกียร์ให้แล้วเรียบร้อยนะครับ ลูกค้าแล้วก็ด้านบนนะครับ ตัวสติกเกอร์ต่างๆนะครับ ตัวมอกต่างๆ มีมาให้ครบรูปทรงแบบว่า เดิมๆไม่ผิดเพี้ยนนะครับ เพราะว่าเอาจริงๆคันนี้นะครับ เรารับประกันนะครับ ไม่มีชนหนักจมน้ำตัดต่อพลิกคว่ำนะครับคันนี้รถสวยสภาพดีคานแท้คานเดิมน็อตต่างๆ เดิมหมดนะไม่มีการถอดมานะครับ แล้วก็บอกไว้ใช่ไหมว่าจะมีตัว inspection ให้ดูมาเดี๋ยวผมเปิดให้ดูเลยนะครับ inspection ของ One to Car นะครับ อันนี้เป็นก่อนเป็นโฉมน้องที่ก่อนจะติดชุดแต่งนะครับ ก็มีให้ครบเลยนะลูกค้านี่ตรวจเขียวทุกส่วนนะ เขียวทุกภาคส่วนเลยนะครับคันนี้ตรวจมาแล้วผ่านทุกจุดนะครับ ลูกค้านะถ้ายังไม่พอนะยังไม่แน่ใจนะครับ มีอีกตัวหนึ่งนะครับ ก็คือรถโดนใจเพิ่งตรวจไปเมื่อประมาณอาทิตย์ที่แล้วนะครับ นี่นะครับรถโดนใจของเรานะครับ ก็ลงเว็บเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็นี่แน่นอนได้ 5 ดาวนะครับ คุณภาพดีเยี่ยมนะครับ ปลอดภัยไม่เคยมีอุบัติเหตุใด ๆ นะครับ เพราะฉะนั้น เราตรวจให้แล้วนะ หลายที่เลยนะครับ มั่นใจได้เลยว่ารถของเราสวยสภาพดีครับประวัติสภาพนะครับ แล้วก็ ยืนยันโดยรถโดนใจแล้วด้วยนะครับ ว่ารถสภาพดีราคาดีนะครับ จะสามารถนะครับดอกเบี้ยนะ เริ่มต้น 2.59 ใน 5 ปีนะครับ หรือว่าจะเป็น 2.99 ใน 7 ปี เพราะฉะนั้นผ่อนก็จะถูกลงเยอะนะครับ เพราะว่าดอกเบี้ยนี่ลงมาค่อนข้างเยอะ ถ้าใครสนใจนะครับ NISSAN TEANA นะครับ 2.0 XL ปี 2018 คันนี้นะครับ รถสวยสภาพดี คัดประวัติคัดสภาพมาให้นะครับ ก็ ช่องทางการติดต่อด้านล่างเลยนะครับ เน้นอีกทีนะ คันนี้จากราคา 615,000 บาทนะครับ เหลือเพียง 599,000 บาทเท่านั้นนะครับ ฟรีประกันเกียร์เครื่องยนต์ 1 ปี ประกันภัยอีก 1 ปีนะครับ ลูกค้า ก็ถ้าหากลูกค้านะครับ ชอบรถมือสองสวยๆ สภาพดีคัดประวัติคัดสภาพแบบนี้อีกนะครับ ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ กด subscribe กดกระดิ่ง channel ของ RegentHome Car ไว้ด้วยนะครับ วันนี้ผมนะครับขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ